ยินดีต้อนรับสู่ เจ แอล Variety วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องการโอนเงินเข้า port หุ้น SCB ซึ่งผู้ใช้งานตรงนี้ถ้าจะติดตามนะฮะต้องมีบัญชีเงินฝากของ SCB แล้วก็เปิด port ไว้กับทาง เอ่อ SCB เหมือนกันนะครับ เอ่อใครถูกใจรบกวนกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเริ่มเริ่มเลยนะครับ ก็จะเริ่มจากการเปิดเบราว์เซอร์เข้ามานะครับ อันนี้ของผมใช้ Chrome เปิดเข้ามาก็เริ่มเข้าเว็บของ scbeasy dot com พอเข้ามานะครับ ก็เข้ารหัสของใครของมันนะครับ แล้วแต่ พอล็อกอินเข้ามาก็เข้าเมนูการลงทุน แล้วก็เข้าส่วนของแท็บ Easy Stock ครับ หลังจากนั้นก็เข้าแท็บโอนเงินหลักประกัน ตรงนี้ก็จะมีบัญชีต้นทางให้เลือกนะครับ ถ้าเรามีหลายบัญชีก็จะมีหลายบัญชี แล้วก็บัญชีปลายทาง คือบัญชีหุ้น เสร็จปุ๊บตรงเลขที่บัญชีหุ้นเนี่ยเราจะไม่ทราบนะครับ อาจจะต้องเข้าไปดู ถ้าใครทราบก็พิมพ์เลยนะครับ ถ้าใครไม่ทราบก็สามารถไปดูได้ในเว็บของ scbsonline อันนี้ผมไม่ทราบผมก็เลยต้องเข้าไป อันนี้ก็พิมพ์รหัส user password ของบัญชีหุ้นนะครับ พอเข้ามาได้แล้วก็เข้าเมนูแท็บชื่อ port การลงทุนนะครับ ตรงนี้ก็จะมียอดเงินยอดอะไรอยู่ อันนี้ดูยอดเงินของผมนะฮะ มันจะเหลืออยู่นิดนึง ส่วนบัญชีหุ้นก็จะอยู่ตรงนี้ เลขที่ตรงนี้ ซึ่งเราก็จะ copy มาวางไว้ในช่อง อันนี้ลบลบสเปซข้างหน้าออกนิดนึง ถ้าไม่มั่นใจกลับไปดูอีกรอบ อันนี้ผมจะโอนเงิน เก้าหมื่น เข้าไปนะครับ ก็พิมพ์จำนวนเงินที่ต้องการโอน เสร็จแล้วก็กด next กด next มันก็จะประมวลผลของมัน อันนี้ก็เกือบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรามาติ๊กไอตัวยอมรับให้มันส่งไปที่ไอ port แล้วกด confirm นะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะมาเช็คยอดเงินใน port เรานิดนึง ของเดิมมันเป็นหมื่นหนึ่งหนึ่งหนึ่งเก้าครับ ของใหม่มันต้องเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง โอเค นี่ก็คือถูกต้องนะครับ ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ขยายให้ดูใหญ่นิดนึง ก็จะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้นะครับ หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจทำตามกันได้ ก็ขอบคุณสำหรับเวลาในการรับชม ขอบคุณสวัสดีครับ